พร้อม ชุดนักเรียนพร้อม พรุ่งนี้พร้อมไปโรงเรียนแล้วครับ
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดอย่างหนักในตอนนี้ ขอให้หยุดการเรียนการสอนที่โรงเรียน และเปลี่ยนไปเรียนทางออนไลน์แทน ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
อ้าวละละแล้วเรียนออนไลน์นี่เขาต้องใช้อะไรมั่งล่ะเนี่ย คอมเคิมแรงแรงแพงแพงไหม ต้องมีกล้องหรือเปล่า อินเทอร์เน็ตก็ต้องเปลี่ยนไปใช้แรงแรงอีกนะเส โฮ้ยไหนจะโปรกงโปรแกรมอะไรที่ใช้เรียนอีกล่ะ เสียตังค์ปะเนี่ยโอ้ยตายตายตายตัดภาพมาที่ลูกนั้นฮึมก็ดีนะสิ ไม่ต้องรีบตื่นแต่ไก่โห่ฝ่ารถติดไปเรียน แถมยังแต่งตัวชิวๆนั่งเรียนอยู่บ้าน มีขนมขนมเพียบด้วยว้าวว้า
เดี๋ยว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 เรียนออนไลน์มันต้องเครียดอะไรเบอร์นั้นเลยเหรอเนี่ย ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งมันนี่เลยมาดู TIC TAC TECH วันนี้ จะได้รู้ว่าเรียนออนไลน์เนี่ยเขาเรียนกันยังไง ไม่ต้องเครียด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ TIC TAC TECH เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยี
TIC TAC TECH เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยี
รายการที่จะพาคุณผู้ชมทั้งครอบครัวนะครับ ไปรู้จักเข้าใจและก็รู้เท่าทันเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อที่ทุกคนจะได้ทันโลกอย่างอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยยังไงล่ะครับ กับผมข้าวต้นสมบูรณ์คนเดิม
และเพิ่มเติมคือจีน่านัชลัยพัฒโนไทย เด็กยุคใหม่รู้จักใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยมารายงานตัวค่ะ
เย้ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว TIC TAC TECH ครับจีน่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ อะไรครับเนี่ย
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะพี่ข้าว แค่อาจารย์ไลน์มานัดเวลาเรียนออนไลน์วันพรุ่งนี้เฉยๆค่ะ
อ๋อเนี่ยในชุกที่ไวรัสเนี่ยระบาดไปทั่วแบบนี้นะครับน้องๆเนี่ยก็ต้องหันมาเรียนออนไลน์กันทั่วหน้าเลยใช่ไหมล่ะครับแล้วจีน่าล่ะเรียนออนไลน์เป็นยังไงบ้าง
ช่วงแรกๆเนี่ยก็ต้องปรับตัวกันยกใหญ่เลยนะคะพี่ข้าว ทั้งโปรแกรมที่เราจะใช้เรียนออนไลน์เอ่ย ทั้งเวลาชีวิตที่มันเปลี่ยนไปแต่ช่วงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เริ่มปรับตัวกันได้แล้วล่ะค่ะ
อ่าแต่พี่ข้าว่าเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะน้องๆนักเรียนที่ต้องปรับตัวนะครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านเนี่ยก็เจอเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นี่บอกเลยไม่ต้องกังวลไปเราจะมาเรียนรู้เทคนิคการเรียนออนไลน์ให้สุขใจพร้อมๆกันทั้งครอบครัวไปเลยครับ
คุณผู้ชมครับในยุคที่ไวรัสโคโรนาเนี่ยระบาดหนัก เด็กๆไปโรงเรียนไม่ได้ครับ แต่ก็ยังดีครับที่มีเทคโนโลยีอย่างการเรียนออนไลน์เนี่ยเข้ามาช่วยให้นักเรียนได้ศึกษาเล่าเรียนกันต่อ หลายบ้านครับยังไม่รู้ว่าที่เด็กๆนั่งเรียนอยู่นั้นเนี่ยเขาเรียนกันยังไง จะเรียนได้เหมือนกับที่ไปเรียนที่โรงเรียนหรือเปล่า เอาละครับวันนี้แหละครับเราจะมาเปิดคลาสเรียนออนไลน์กันครับแต่ไม่เหมือนคลาสเรียนทั่วๆไปนะครับเพราะว่านี่คือคลาสเรียนสำหรับครอบครัวครับ ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกจะต้องเข้าเรียนผ่านโปรแกรมเรียนออนไลน์และช่วยกันผ่านด่านทดสอบเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์แต่ละด่านไปให้ได้ครับงานนี้จะต้องรวมพลังกันเป็นนักเรียนออนไลน์กันยกบ้านเลยครับพวกเขาจะทำได้หรือเปล่ามาลองดู สาม สอง หนึ่ง เริ่มภารกิจ
อ่าสแกน คิว อาร์ code เข้าไป
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอามาแล้ว อ่าโอเค
ตอนนี้พวกเขาก็เข้าไลน์กลุ่มครับเพื่อที่จะได้รับโจทย์จากภารกิจของทีมงาน
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนขอให้เข้าไปเช็คชื่อกับคุณครูในโปรแกรม Zoom ภายใน สิบ นาทีนี้
อ่าเข้าโปรแกรม
เค
Zoom
ซูม
เอาละครับโจทย์แรกออกมาแล้วครับ
อ่า
password
password
พิมพ์เพอพิมพ์ขอไปเลยขอ password รอแป๊บนึง
ขอ password แต่ทีมงานส่งลิงก์มาให้ครับเหมือนว่าเนี่ยจะเป็นลิงก์นะครับที่ใช้ในการเข้าโปรแกรม
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดหรือยัง
now
ถึงจะได้ลิงก์มาครับแต่ก็ยังเข้าโปรแกรมไม่ได้ครับคุณแม่เลยให้ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมาก่อน
โอเค อ่าหาเลยตรงไหนเอ่ยนี่ อ่ามาแล้วมาแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาแล้ว
เข้าโปรแกรมได้แล้วครับรีบเข้าห้องเรียนออนไลน์กันเลยทุกคน
อ่าเจอละเจอละ
<coughs> เจอคุณครูแล้วครับ นี่คุณครูเหรอครับเนี่ยสภาพพวกเขาครับต้องเข้ามาเช็คชื่อกับผู้ก่อการร้าย <laughs> คุณครูครับคุณครูแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะถูกปิดไมค์อยู่ต้องหาทางเปิดไมค์เพื่อเช็คชื่อให้ได้ครับ
พิมพ์ดาวค่ะ มาแล้วค่ะ
ลองเปิด
เอาอันนี้ อันนี้พิมพ์ไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยมาหาวิธีโต้ตอบลูก
ท่านแน่มีการพิมพ์ไปรายงานตัวทวงเวลาในระหว่างที่หาทางแก้ไขเรื่องเสียงครับ
เออ
ได้แล้ว
เอ้
โอเคนี่ไงไม
นี่ไง
ยเปิดไม
นี่
ไมโครโฟน
ค์พิมพ์
ไมโครโฟน
สวัสดีค่ะ
เปิดไมค์ได้แล้ว
รายงานตัว
ครอบครัวแม่วิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ้านแม่วิค่ะ
โอเคโอเคคุณครูได้ยินใช่ไหมครับถ้าได้ยินพยักหน้าให้หน่อยครับ
คุณครูพยักหน้าหงึกหงึกแปลว่าได้ยินเสียงครับเอาเป็นว่าผ่านด่านแรกครับเรียบร้อยไปหนึ่งโปรแกรมที่ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับแต่โปรแกรมที่ใช้เรียนออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่โปรแกรมเดียวครับเพราะโจทย์ข้อต่อไปก็คือ
ต่อไปให้นักเรียนสลับเข้าไปเรียนออนไลน์ ในโปรแกรม Microsoft Teams ภายในเวลา เจ็ด นาทีค่ะ
เจ็ดนาทีเอาละ
โอเค อันนี้เราแบบเราชำนาญจากอันที่แล้ว
ท่าทางมั่นใจน่าดูเลยนะครับหลังจากผ่านกิจกรรมแรกมาแล้ว
อ๋อคือเน็ตมันช้ามากแล้วมันก็ เน็ตมันตัดใช่ไหมแล้วมันก็เข้าไม่ได้แล้วมันก็กลับมาใหม่
อืม
น้องร้อนใจครับเพราะอินเทอร์เน็ตช้าครับ เวลาเริ่มกระชั้นเข้ามาแล้วครับ แต่ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับแม่ ไม่ง่ายอย่างที่คิดไว้นะครับเนี่ย
เขาบอกว่าให้ให้ส่งอีเมลไปให้ให้คุณครูในไลน์ให้คุณครูเชิญทางไลน์
อ๋อ โอเคมา
เพราะอย่างนี้มันเข้าไม่ได้แล้วเนี่ยลูก
โอเค
เข้าทางไลน์
ยังไงยังไงก็เข้าโปรแกรมไม่ได้ครับ สุดท้ายพวกเขาก็เลยตัดสินใจลองส่งอีเมลไปให้ทีมงานเนี่ยเชิญเข้าโปรแกรมดูนะครับ
นักเรียนเช็คในอีเมล
นักเรียนเช็คใน
อ่
ด่วน
อีเมล
า
อ่ะ
อ่ามีไลน์มาบอกให้เช็คอีเมลครับ อันนี้อาจจะได้ผลนะครับ
อ่าอ๋อนี่ไง
อ่า นี่ไงมาแล้ว
เรียกเรียน
อาพิมพ์ลองเช็คดูสิคะ
อันอันนี้เหรอคะ
อ่าใช่ไหม
อ่าใช่
อ่าอันบนสุด
โอเค
อ่า open open
นี่ open
นี่ไงครับ เจออีเมลเชิญเข้าห้องเรียนแล้ว
ทัศนอะไรกับ
นี่ไงเจอแล้ว
งานที่มอบหมายแบบทดสอบวิชาวิทยาศาสตร์อ่าอันนี้
อ่า อ่าเข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว
เรียบร้อยครับ เข้าคลาสเรียนได้แล้ว ดีใจด้วยครับ
ให้นักเรียนส่งรายงานสั้นเรื่องแรงและการเคลื่อนที่ โดยให้ถ่ายรูปและอธิบายการออกแรงห้าแบบ ส่งมาเป็นไฟล์ Word ภายในเวลา สิบ นาที
เอ่องั้นคุณแม่ว่างานบ้านดีไหมคะ
อ่า
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณแม่ไปเอาอุปกรณ์มาค่ะ
อ่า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 ได้ได้ได้
คุณแม่มีไอเดียแล้วก็อุปกรณ์นะครับ อ๋อ ที่แท้ก็มาออกแรงทำงานบ้านแล้วก็ถ่ายรูปส่งการบ้านนี่เองครับ
ทำเป็น Word ใช่ไหมเพื่อจะส่งคุณครูอ่ะ
ใช่
ได้ภาพครบแล้วครับ ทีนี้ก็ได้เวลาทำลงในไฟล์ Word จากในโปรแกรมกันแล้วครับ แม่เมนูหน้าต่างเยอะแยะไปหมดครับ จะหาเจอไหมครับเนี่ย เวลาก็เหลือไม่มากแล้วด้วยครับ
ตรงนี้ป่ะคะปะตรงทีมอะ
อ่าเข้ามาที่ทีมก่อน
ค้นหา
ใช่ไหมแล้วเข้ามาที่อ่านี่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 
ไฟ ล์
Word เจอแล้วเจอแล้ว
เจอจนได้ครับ เปิดไฟล์ Word เข้ามาแล้ว
อ่าต่อไปก็ไปเอารูปจากในไลน์ เอาละเสร็จแล้ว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 ต่อไปส่ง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 
ของเราหรือยัง
แล้วคุณครูกำลังตรวจอยู่
ทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับ คุณครูว่าอย่างไงครับ
ลุ้นผลลุ้นผลลุ้นผลโอ้
เย้
ยเย้
เสร็จสิ้นภารกิจ
เอ เย้
ผ่านฉลุยครับ และพวกเขาก็สามารถผ่านด่านเรียนออนไลน์กันได้ครบทุกด่านแล้ว ภารกิจในวันนี้สำเร็จแล้วครับ
คือชื่นชมเด็กๆเลยค่ะว่าว่าเขารับผิดชอบได้ดีมากค่ะกับการเรียนออนไลน์
ถ้ายิ่งเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยถ้าไม่มีความรู้พื้นฐานเลยผมว่ายากเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนแบบนี้มันก็เหมาะกับผู้ปกครองที่จะต้องดูแล take care ลูกอะครับต้องยอมรับว่าเด็กโอ้โหยากเหนื่อยครับ
คุณแม่มั่นใจในระบบของการเรียน onsite มากกว่าว่ามันน่าจะ real time มากกว่าเด็กๆน่าจะตอบโต้และเรียนเข้าใจได้มากกว่า ฉะนั้นมันจะไม่ค่อยวุ่นวายเท่าเรียนออนไลน์เท่าไหร่อะค่ะ
เราได้เห็นโปรแกรม Zoom และก็ Microsoft Teams ที่นิยมใช้เรียนออนไลน์กันไปแล้วครับ ทีนี้เรามารู้จักกับข้อดีและก็ข้อจำกัดของทั้งสองโปรแกรมนี้กันดีกว่าครับ เริ่มจากโปรแกรม Zoom ที่มีข้อดีก็คือมีหน้าจอแสดงผลที่เรียบง่าย ไม่ซับซ้อน และก็ตอบสนองได้รวดเร็วครับ แค่เข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ก็ได้เลย คือไม่ต้องลงโปรแกรมเอาไว้ในเครื่องก็ได้ แล้วการเข้าร่วมห้องเรียนออนไลน์เนี่ยก็ทำได้อย่างรวดเร็วครับ แค่กรอกรหัสเข้าห้องประชุม หรือจะเข้าด้วยลิงก์ที่ได้รับมา แม้ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกของโปรแกรมไว้ก่อนก็เข้าได้เลย และในห้องเรียนออนไลน์เนี่ยทั้งครูแล้วก็นักเรียนยังแชร์หน้าจอส่วนตัว เพื่อให้ดูเอกสารประกอบการเรียน หรือเปิดดูสื่อการเรียนการสอนแบบอื่นๆ ได้อย่างสะดวกครับ แต่โปรแกรม Zoom เองเนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่ที่ถ้าใช้แบบฟรีจะจำกัดเวลาในการใช้งานได้แค่ครั้งละ สี่สิบ นาทีเท่านั้น ทีนี้มาดูฝั่งโปรแกรม Microsoft Teams กันบ้างครับ ที่มีข้อดีข้อแรกก็คือ ทั้งคุณครูและก็นักเรียนสามารถแชร์หน้าจอเพื่อดูเอกสารและสื่อประกอบการเรียนการสอนได้เช่นกัน นอกจากนี้ครับยังมีลูกเล่นที่ช่วยในการเรียนการสอนอื่นๆอีกด้วย อย่างการสร้างชั้นเรียนในแต่ละวิชาขึ้นมาได้ครับ เพื่อให้สะดวกต่อการเข้าเรียนออนไลน์ตามรายวิชาได้ หรือเราสร้างแบบฝึกหัดข้อสอบขึ้นมาได้ ภายในโปรแกรมเลย เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาทำข้อสอบครับ แล้วก็มีการเก็บคะแนนได้ด้วย รวมไปถึงใช้สั่งการบ้านให้กับนักเรียน และก็ตั้งคะแนนให้การบ้านชิ้นนี้เนี่ยมีคะแนนแถมกำหนดวันส่งให้ได้อีกด้วย แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆครับที่ช่วยในการเรียนออนไลน์ได้สะดวก แต่ก็มีข้อจำกัดคือในการเรียนออนไลน์ที่จะได้ใช้ลูกเล่นเหล่านี้เนี่ยทางโรงเรียนครับต้องสมัครใช้ Microsoft Teams แบบ Office สามหกห้า Education ด้วย ซึ่งต้องมีการเสียค่าบริการครับ นอกจาก สอง โปรแกรมนี้ครับ ก็ยังมีโปรแกรมที่ช่วยในการเรียนออนไลน์อื่น ๆ ที่นิยมใช้กันอยู่มาก ไม่ว่าจะเป็น Google Meet Line Wolf และอีกหลาย ๆ โปรแกรมเลย แต่ไม่ว่าจะโปรแกรมไหน ๆ ครับ ต่างก็มีข้อดีและก็ข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไป อยู่ที่เราเลือกจะใช้งานให้เหมาะสมครับ ก็จะสามารถเรียนออนไลน์ได้อย่างสะดวกราบรื่นแน่นอนครับ
ใครที่คิดว่าการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ น่าจะสบายเนี่ยจีน่าบอกเลยว่าไม่จริงนะคะ บางทีเนี่ยเครียดกว่าไปเรียนที่โรงเรียนปกติอีกนะคะ
เอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการรับมือกับความเครียดจากการเรียนออนไลน์ได้ยังไงบ้าง ต้องพึ่งคุณหมอแล้วล่ะครับ สวัสดีครับคุณหมอเบนครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สถานสถานการณ์สุขภาพจิตของเอ่อครอบครัวนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กในช่วงเวลาที่ต้องเรียนออนไลน์เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็พบว่าเด็กๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่นะคะ มีความเครียดที่มากขึ้น เพราะว่าเด็กๆเนี่ยการที่ต้องเรียนออนไลน์ เด็กต้องอยู่หน้าจอนานๆ มันก็กระทบนะตั้งแต่เรื่องของร่างกาย ทั้งกล้ามเนื้อตาที่อ่อนล้าจ้องหน้าจอนานๆ เรื่องของกล้ามเนื้ออาจจะเป็นคอบ่าไหล่มันก็ปวดเมื่อยไปหมดนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็สร้างความเครียดให้เด็ก รวมถึงงานของเด็กในช่วงเรียนออนไลน์เนี่ยมันก็อาจจะมีมากขึ้น ทำงานไม่ค่อยทัน ก็เลยทำให้เกิดความเครียด พอเด็กๆต้องเรียนออนไลน์เนี่ยแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ต้องทำหน้าที่คล้ายๆเป็นคุณครูอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่บางคนก็ยังจำเป็นต้องไปทำงานนอกบ้าน ภาระตรงนี้ทำให้คุณพ่อคุณแม่เครียด แล้วยิ่งกลับบ้านมาเจอบางครั้ง ลูกอาจจะไม่ค่อยตั้งใจเรียน ยังทำการบ้านไม่เสร็จ ก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีระหว่างกัน ก็ทำให้เกิดความเครียดค่ะ
ค่ะคุณหมอแล้วอย่างนี้ค่ะเราจะมีวิธีรับมือกับความเครียดจากการเรียนออนไลน์ได้ยังไงบ้างเหรอคะ
อยากให้คุณพ่อคุณแม่เริ่มต้นที่การดูแลพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารให้เพียงพอที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็การพักผ่อนหาเวลาพักผ่อนที่เพียงพอด้วย นอกจากนั้นนะคะ ก็อย่าลืมทำกิจกรรมที่เป็นการผ่อนคลาย น่าจะช่วยให้จิตใจเราพร้อมที่จะไปจัดการกับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเราเอง หรือว่าเรื่องการเรียนออนไลน์ของลูก ที่สำคัญคือบางครั้งคุณครูช่วยผู้ปกครองได้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยอยากให้ลองปรึกษาคุณครูดู สำคัญที่สุดเลยเนี่ย ถ้าเราจะอยู่ด้วยกันอย่างไม่ขัดแย้งกันก็ต้องมีความเห็นอกเห็นใจนะคะ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเข้าใจว่าสถานการณ์แบบนี้เด็กมีความเครียด ก็อาจจะไม่ได้ทำ แบบปกติที่เขาเคยเป็นมาเนอะ ก็อาจจะมี หย่อนหย่อนหรือว่า เอ่อ ไม่ค่อยตั้งใจเรียนอะไรอย่างนี้บ้างเป็นธรรมดา เด็กๆเองก็อยากจะให้เข้าใจตัวผู้ปกครองนะคะ ว่าผู้ปกครองเองก็มีความเครียดในเรื่องต่างๆเนอะ ความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจตรงนี้ก็น่าจะทำให้อยู่ร่วมกันได้ดีขึ้นค่ะ
โอ้กระจ่างเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอเบนมากนะครับที่มาให้คำแนะนำดีกับพวกเราครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านนะครับลองนำคำแนะนำของคุณหมอเนี่ยไปปรับใช้ดูนะครับรับรองว่าจะอยู่ร่วมกับการเรียนออนไลน์ได้อย่างมีความสุขมากขึ้นแน่นอนครับ
ค่าที่พักสองห้อง สามสิบ
Work from home ตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย ขยันจังเลย
คือพ่อต้องรีบปิดยอดบริษัทนะครับลูก ตั้งแต่มีโควิดมานี่พ่อไม่ได้ทำงานที่บริษัทไงครับมันก็ต้องรีบจัดการอะไรให้เรียบร้อยที่บ้าน เออนี่ลูกวันนี้มีเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับว่าแต่เรียนวิชาอะไรครับวันนี้
วันนี้มีวิชาภูมิศาสตร์ครับ ตื่นเต้นมากเลยครับเนี่ย เล่นออนไลน์มาเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ก็ยังไม่ชินสักที
เฮ้ยลูกนี่ไม่ต้องตื่นเต้นสบายๆเลยนะตอนเรียนอ่ะลูกเก่งเหรอ สบายๆทำตัว relax relax นะแล้วก็ตอนเรียนเนี่ยพ่อจะบอกเคล็ดลับให้นะว่าตั้งใจฟังคุณครูเขาแล้วก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเกร็งนะ พอเราอยู่บ้านเนี่ยเราชอบวอกแวกไงทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยมันจะตื่นเต้นสบายๆนะ เอ๊ะนี่ลูกแอบดูการ์ตูนตอนเรียนหรือเปล่าครับเนี่ย
เปล่าเลยครับพ่อ แต่ผมกลัวจำไม่ได้อะครับ จดก็ไม่ทันเหมือนกันอะ
ถ้างั้นลุยเหมือนที่พ่อบอกสบายๆนะพ่อจะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆโอเคนะลูก
ครับ
โอเค
โอ้ เหมือนเพื่อนจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ผมขอเรียนก่อน
สบายสบาย
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนวิชาที่ราบตอนล่างอยู่ในอิทธิพลแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเกษตรกรรม
อืมตั้งใจเรียนจริงลูก ดีดีสบายนั่นแหละถูกต้องละ อ้าวลูก มานั่งวาดรูปเล่นอะไรพ่อก็นึกว่าตั้งใจเรียน
ผมกำลังวาดรูปแผนที่ประเทศไทยอยู่ เวลาเรียนวิทยาศาสตร์อะวาดไว้จะได้จำได้ง่ายๆ
เอ้าแล้วไอ้ ไอ้วาดเป็นรูปนี่มันจะสู้จำเท่าเขียนตัวหนังสือเหรอ อ้าว
เอาละครับ บทเรียนผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้ว ครูขอพักครึ่งเนื้อหาวิชาภูมิศาสตร์ประเทศไทย ด้วยคำถาม ใครตอบถูกได้หนึ่งคะแนน
เตรียมตัวเตรียมตัว
ประเทศเพื่อนบ้านประเทศใด ติดต่อกับประเทศไทยเป็นระยะทางน้อยที่สุด
ตอบลูกลูกมาเลเซียมาเลเซียตอบเลย
ไอ้พ่อจะดีเหรอครับเนี่ย
ดีมาเลเซียเชื่อพ่อมาเลเซีย
อ้าวมนัสพงษ์ยกมือ จะตอบใช่ไหมครับ
เออเออคือ
ตอบเชื่อพ่อมาเลเซีย
มาเลเซียครับ
โอ้โหถูกต้องครับเก่งมากมนัสพงษ์ลองอีกสักข้อนะครับ ปากแม่น้ำอ่าวไทย มีรูปร่างเหมือนพยัญชนะไทยตัวใดครับ
เหมือนพยัญชนะไทยเหรอครับ
กอไก่กอไก่
ขอ
กอไก่กอ
คอ งออ๋อขอไข่ครับ
ผิดครับ บริเวณปากแม่น้ำอ่าวไทย มีรูปร่างเหมือนพยัญชนะไทยคือกอไก่ หรือเราเรียกว่าอ่าวรูปตัวกอนะครับ ให้แก้ตัวอีกหนึ่งข้อ ขอคอดกระ ซึ่งเป็นส่วนที่แคบที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่จังหวัดใดครับ
ปอป่าปอป่าอยู่ภาคใต้อยู่ภาคใต้ อยู่ภาคใต้อยู่ภาคใต้
อ๋อปัตตานีครับ
ผิดครับ อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ไปเก่งซะ
อ้าวเดี๋ยวพ่อ ประจวบมันไม่ได้อยู่ภาคใต้นะเนี่ยอยู่ภาคกลางตอนล่างต่างหากครับ
ก็พ่อไม่ได้บอกปัตตานีทั้งหน่วยเมื่อกี้เราไปเก่งอะ สบาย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  มานี่เดี๋ยวพ่อทำให้ดูทำพ่อทำให้ดู
โอ้พ่ออย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนกับครูก็เห็นหมดหรอกครับ
อืมไม่เห็นหรอกนะ
เห็นตั้งนานแล้วครับคุณพ่อ
อ๋อครับผมมมโนดครับพ่อมนัสครับตอนเรียนผมได้สี่ครับภูมิศาสตร์ได้สี่เลยแล้วก็ท็อปชั้นของห้องครับ
โถคุณพ่อทำไปได้นะครับเล่นเอาซะงงไปทั้งชั้นเรียนเลยเนี่ย
แต่แหมเอาจริงๆ ถ้าเข้มงวดขนาดนี้นะคะ เป็นจีน่าก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะเนี่ย นอกจากจะต้องเครียดเรื่องเรียนแล้ว ยังต้องมาเครียดจากแรงกดดันของที่บ้านอีกด้วย
นั่นสิครับพี่ข้าว่าการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้มงวดกวดขันให้ลูกตั้งใจเรียนแทนที่จะปล่อยปละละเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้มงวดมากเกินไปเครียดเกินเนี่ยก็ทำให้ น้องๆเนี่ยนะครับเหนื่อยหน่ายกับการเรียนได้นะ แล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะครับ มีประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ยังไงบ้าง มาแชร์กันหน่อยดีกว่าไหมทาง Facebook Fanpage รายการ TIC TAC TECH นะครับ เพราะเทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องเล็ก รู้จักใช้อย่างเดียวไม่พอต้องขอรู้เท่าทันด้วย จะทันสมัยปลอดภัยทั้งครอบครัวแน่นอนครับ
แล้วสัปดาห์หน้าเราจะพาไปพบกับเรื่องราวของแอปพลิเคชัน Delivery ที่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะ เขาไม่ได้มีเอาไว้แค่สั่งอาหารกันอย่างเดียวแล้วนะ แต่ว่าจะทำอะไรได้บ้างนั้นเนี่ยต้องรอติดตามชมนะคะ รับรองไม่ตกเทรนด์แน่นอน
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ TIC TAC TECH เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยีสวัสดีครับ
TIC TAC TECH เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย